สวัสดีครับ พูดแล้ว เฮ้ย คุณส้มไลน์มาด้วย ดูไลฟ์ข้ามโลก อุ้ย บอกได้ปะ ได้แหละ วันนี้ได้ได้พักวันแรก ในรอบเดือนนะฮะ ออกกองทุกอาทิตย์เลย ถ้าไม่ได้ออกกองก็ไปอีเวนต์ นี่เมื่อวานไป Grab มาไหนใคร เจอกับสกายนานี่เจมโฟร์ บัสที่งาน Grab บ้าง ไหนเมื่อวานใครไปแล้ว แอบนั่ง มอเตอร์ไซค์กับสารภาพมาซะดีๆต้องมีแน่นอน เมื่อวานสนุกไหมครับ ตัดผมได้แล้วตัดไม่ได้นะต้อง continue เดี๋ยวกองจะ กินหัวผม ไม่เคยอ่านคอมเมนต์ทันเลยเอาจริงไหม วันนี้ทำอะไร วันนี้ตื่นไปวิ่ง ตอนเช้ามาครับ แล้วก็กลับไปกินข้าว แล้วก็แอบนอนประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ตื่นมาฟิตเนสต่อ นี่เป็นวัน productive day ส่วนเราจะไปอ่านบท เพราะเดี๋ยวต้องออกกองต่ออีกสามวันติด คือออกกองไม่เหนื่อยเท่ากับอยู่ทุกซีน คือล่าสุดไปออกกองมาแล้วแบบ ใน breakdown มีทั้งหมดสิบแปดซีน แล้วก็คือมีชื่อเราอยู่ในทุกซีน แต่สนุกดี ถือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆแหวกๆ ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ เดี๋ยวของเรื่องเรื่องนานี้น่าจะ on ก่อนผมคิดว่านะ ของผมน่าจะ น่าจะกลางๆคือมันมีหลายเรื่องใช่ไหมของเราน่าจะอยู่ ช่วงกลางๆไม่แน่ใจว่าช่วงไหน เห็นคนพิมพ์มาว่า หนีงานมาส่อง ทุกคนเลย โอ้ไม่ดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ได้หยุดละ ค่อยแอบมาเล่นนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มาไลฟ์ ฮ่าฮ่าพรุ่งนี้ทำงาน ใครมาเจอกันที่ชาบูชิ ฮะวันนี้วันหยุดเหรอ งง เอาวันนี้วันหยุด จริงหรือเปล่า ความจริงคืออะไร อ๋อนี่ก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้เต้นกับน้องๆบัสไหม ไม่ได้เต้นนะครับ เมื่อวาน ก็แต่สนุกดีนะได้เจอน้องๆแบบ ทำงานด้วยกันน่าจะครั้งแรกเลยมั้ง ปกติเจอแบบ ผ่านๆ คือปกติมันจะเจอ เจอพีมบ่อยสุดมั้งครับ รอบนี้ได้ ได้เจอ น้องไทย น้องภู แล้วขุนพลก็เจอบ่อยใช่ขุนพลกับพีมเจอบ่อย แต่เมื่อวานถือว่า อะไรเนี่ยมีอะไรมา เมื่อวานถือว่า ได้รู้จักน้องพิมพ์มากขึ้นนะครับเมื่อวานสนิทกันมากขึ้นละ คือเมื่อวานตลกมากก็คือ ผมก่อนแต่งหน้าใช่ไหมก็แบบ ปวดท้องจะไปห้องน้ำแล้วห้องน้ำในห้องแต่งตัวมันคือ มีแค่สองห้องแล้วก็วิ่งไปห้องแรกห้องแรกห้องห้องแรกล็อก ก็เลย เปิดห้องที่สอง ห้องที่สองไม่ล็อกแต่เปิดประตูไป เจอพิมพ์นั่งทำธุระอยู่ คือแบบภาพมันแบบเหมือนซ้อนอดีตเลยตอนตอนผมอยู่นาดาวผมก็ เคยมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ก็คือลืมล็อกประตูเหมือนกันแล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งไม่ระบุนาม เปิดประตูห้องน้ำมาเหมือนกัน หรือว่ามันเป็น สายเลือด สายเลือดเรา มันเข้มข้นเหลือเกินเลือดชมพูฟ้าเรามันเข้มข้น คือเหตุการณ์ เออเพิ่งเพิ่งเห็นว่าไอ้ที่ที่พีมพูดบนเวที บอกว่าชะตากรรมบนนั้นที่สวนกุหลาบก็คือ พีมกับผมก็คือเหมือนกันอ๋อเพิ่งเข้าใจว่ามันคือไอ้ตู้จับเด็กของนาดาว คือชะตากรรมแบบ ใกล้ ใกล้เคียงกับ พีม แต่ว่า character เรา character ตอนนั้นรู้สึกนิสัยคล้ายๆภูมากกว่าของผมนะ แต่ว่าสังคมหล่อหลอมจน มาเป็นผมในทุกวันนี้ <laughs> แต่งงว่าผมห่างกับพีมสิบเอ็ดปีเลยเหรอ เกินไปปะสิบเอ็ดปี ใช่เหรอ ไม่น่าถึงนะ ห้าหกปีก็รู้สึกแก่แล้วอะ มีคนพิมพ์มาบอกว่าห่างเก้า โอ้ลดไปตั้งสองปีขอบคุณมาก เครียดเลย ไม่เคย รู้สึกแก่เท่านี้มาก่อน แต่หน้าเรายังพอได้ไหมครับ ยังเหมือนดูดูอยู่วงบัส ถ้าผมไปยืนกับน้องๆวงบัส ผมยังถือว่ากลมกลืนอยู่ไหม หรือดูโตสุด เป็นน้องชายอลัน เพราะว่าอลันก็โตสุดใช่ไหม แต่น้องๆทุกคนน่ารักมากครับเมื่อวานแบบทุกคนดูแบบ มี character ชัดเจน นิสัยดีทุกคน เมื่อวานปวดขามาก ใช่ปวดขามากเหมือนกัน งานน่าจะแบบสองสามชั่วโมงได้ แต่สนุกมาก อุ้ย ไปละ ได้เวลาละ ขออนุญาตไปฟิตเนสก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ตั้งใจทำงานนะครับ